ดีครับพี่น้องครับผม พอขันน้ำหัวให้หัวหน้าอีกแล้วครับผมตอนแรงสี่โมงแรงครับพี่น้องครับ เวลาเก่าครับผม เพราะฉะนั้นออกมาป่าคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ฉะนั้น ออกมาซ้อมอีกจัก หมายกันครับพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกว่าฝนจะตกดูอยู่ครับพี่น้อง รอบก่อนมาวันนี้มีนกกริ้วตัวหนึ่งอยู่นี่พี่น้องครับ นี่ครับขันอยู่โซนทางนี้แหละครับพี่น้อง วันยังอยู่แถวนี้วะ เงียบครับผมมาหอดไม้แล้วก็ได้ โอ้เสียงคู่กันอยู่ในป่ามันครับพี่น้อง เนี่ยครับนะ ข้างต้นกระเดานี่มีต้นกุงอยู่ครับพี่น้องครับน่าสนใจอยู่ครับต้นนี้ นี่ครับผมต้นน้อยๆเนี่ย เป็นต้นกระเดาใหญ่ครับผมข้างกันนี่ อาจจะมีหมองลบแถวๆทิวกันหัวอยู่ครับผม ไปครับพี่น้องครับ ฝนจิตตกข้ามหัวก่อนครับ ป่ามันครับพี่น้องครับต้นกระเดาครับผม อ่ะยกขึ้นต้นสาดข้างต้นกระเดาครับ เหมาะเจาะอยู่ครับพี่น้องครับค้อนเหมาะอยู่ เป็นคึมๆเนาะพี่น้องเอ้ยมัน ครับฉะนั้นขึ้นค้อนแล้วครับผม ค้อนเหมาะอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ ฝากปลามันทั้งผลครับพี่น้องครับบูปลามันตัวนี้แล้ว ฝนตกฝนลงไปไม่เขียว บานเฮาครับผมพี่น้อง บรรยากาศ ลงไห้ลงนาเริ่มว่านเขา นกก็ที่เริ่มหาวเนี่ยแล้วครับพี่น้อง ไปฟังเบิ่งสนั่นก่อนครับขอนี่สิมันบ่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเห็นชัดอยู่แล้วครับพี่น้องครับ มีเสียงหน่อยขันอยู่ฟังพุ่นตัวหนึ่ง โอ้ยเตรียมหมองมาแล้วพี่น้องนกมาแล้ว มาแล้วครับผม อุ้ย นกปลาไม่อ้างครับผม โอ้ยเตรียมหมองมันนั่งมันแล้วอยู่ครับพี่น้อง เถียงกลางไปใหญ่คือกันครับ มีหนุนครับพี่น้องมีหนุนมีซ้อนอยู่ครับ โอ้ยงาใหม่ไหม โอกาสตีครับพี่น้องครับ ใบไม้ครับ ลมพัด นี่อย่างคือบังแท้ โอ้สามสี่คำเลยครับพี่น้องอ้างไหม เฮ้ยลงไปงาล่างพุ่น สามอ้างสาวว่าอ้างพี่น้อง โอ้โหออกไปไกลพี่น้องวันนี้ครับ ขยับมาแล้วครับ อืม เอาท้ายครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมสนั่นจัดการอีกแล้วครับผม บักอ่างมาพาดครับผมมันนี่ สนั่นหมันอีกแล้วครับพี่น้องครับ วนไปวนมาเหยียบจนไหนครับพี่น้อง จิตไปโดดเข้าไปเหยียบเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนกครับพี่น้องครับ อีกชั้นไหนครับผม โอ้ยมันเสียบ่เหยียบง่ายพี่น้องโดนเติบครับ โอ้ใบบักเกียเหี่ยวๆกับมันคือเก่าครับพี่น้อง ออกสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วครับใบไม้ สุดเลยโอ้ดินแล้วครับ ค้อนมันเหมาะดียังวะ ค้อนเหมาะดีมันก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีนกมานะ เดี๋ยวนกลงนะครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วฉะนั้น ใช้ผู้โดนครับผม เขาไปนั่งว่าท่านนี่ ตั้งกล้องเลยนกเข่าครับผมสนิสนั่นเหียขึ้น ท่านโดนครับผมท่านเอาขันโน้นทำ เป็นจังหวะเข่าเลย มันอาจจะลงหากินอยู่เดิน ใกล้ๆนี่ครับพี่น้องเดินฟ้ามันข้างหลังครับเดินครับผม อาจจะบินมาลงหากินแล้วท่านั้นเห็นเลยเอิ่นเลย อยากเอิ่นขึ้นเลย อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นค้อนนอนมันได้เห็นค้นกระเดานี่เนาะ มันหวงจังหน่อย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เพราะนั้นบ่ผิดหวังครับผม ขอให้มีนก ฮอฮอ ฮอผาจังไหมพี่น้อง ตอนนั้นนี่เชื่องครับพี่น้องครับ มือมันบ่เข่าผมจับเอาครับพี่น้อง จับเข่าพะเนียดเลย จับก็ให้จับซื่อๆนี่ครับบ่ได้ดิ้นอิหยังไป บ่ได้ดิ้นจนว่า จับบ่ได้ครับผม เขาจับกันอยู่ซื่อๆให้เขาจับเสย ฉะนั้นเล่นง่ายครับพี่น้อง ครับมันอาจจะลงแถวนี้พี่น้องเนี่ยเดินนี่ครับผม ฉะนั้นเห็นมือแล้วดึงขึ้นเลยนี่ครับ ฝั่งนั้นเป็นป่ามันครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้มันเพิ่นกำลังสิกู้เพิ่นกำลังสิขุดครับผม เดินเดินนี่ครับ นี่ครับเฉลยครับผม โอ้ขนมุนหมดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดนกกันครับ โอ้ปลดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาน้ำมาจะนั่นกินก่อนนะ เหยียบฟางเก่าครับผมฟางที่ได้เมื่อ บ้านมาก่อนนี่ครับ ค้อนกันเลย เติมน้ำให้จะนั่นก่อน โอ้มีแต่ใบใหม่แต่ใบ ใบเกียร์ลน เพิ่งก็บอกน้ำมาลด น้ำลุก บางคนก็หิว <coughs> เดี๋ยวหาเลาะบึงจะค้อนก่อนครับพี่น้องครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับมือนี้ มาดีๆใส่นั่นครับผมออกบ่พลาดเลยครับ